โอ้เอาไปอยู่ข้างในเลยเหรอครับ ตีกัน ทำไมพี่ญาถึงให้โอกาสสองเจ้าครับพี่ญา
ก็ในเมื่อเจ้านู้นเขาทำให้เราไม่ทันแต่ลูกค้าเราต้องการเยอะ
ครับ
เราก็ต้องเอาใจลูกค้าโดยการเอามาอีกเจ้าหนึ่งมาลงแล้วพี่ญาสัญญาไว้ว่า
ครับ ครับแล้ว
คือให้คุยกันก่อนว่าถ้าทะเลาะกันให้ออกไปทั้งสองเจ้า
ครับ
แล้วเขาพูดว่าเขาจะสามัคคีกัน พี่ญาทำอย่างนี้เพื่ออะไรไหมอยากให้แม่ค้าสามัคคีกัน
ครับแบ่งกันขาย
ขายเหมือนกันเหมือนคลิปข้าวหลามเห็นปะ
ใช่ครับ
แบ่งกันขายช่วยกันผลิตของดีๆออกมาให้ลูกเพจพี่ญาได้กิน
ครับ
เราเป็นแม่ค้าเหมือนกันขายเหมือนกันเราจะต้องไม่ทะเลาะกันอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างไงว่า มันทำได้จริงๆนะ
ครับ
เพราะทุกวันนี้แม่ค้าเหมือนกันชอบทะเลาะกันไง
ครับ
เราก็เลยมาทำให้ดูว่ามันไม่ทะเลาะกันหรอก นี่มาโอ้ยตายตายตาย โอ้ย นี่เอามา เฮ้ยไม่มีโต๊ะหรอว่าไม่มีโต๊ะก็ไม่เป็นไร นี่นะแล้ววันนี้เขามาถึงนะมีคนประเดิมไปแล้ว1,000 แก้ว
พันแก้วเลยเหรอครับ
มีคนประเดิมไปแล้ว1,000 แก้ว ตอนนี้ก็คือโอ้ยสตรอเบอรี่เขาน่ากินมากเลยเอง เอามาเจมโอ้โหสตรอเบอรี่ทำไมมันน่ากินขนาดเนี้ย
ไหนพี่ญาขอดูหน่อย
อันนี้เพจอะไร
สุดติ่งกระดิ่งแมว
เอามาสตรอเบอรี่ดูดิสู้เขาได้ไหม
อ๋อเจ้าที่พี่ญาบอกว่ามาทีหลังใช่ไหม
ใช่มาทีหลัง เราก็เดี๋ยวช้อนเอาช้อนมา
ช้อนไม่ได้เอามา
เอา
ไปซื้อมาอยู่ค่ะไปซื้ออยู่
ไปซื้อมาอยู่อ่ะงั้นเรา
ดิเนี่ย
พี่ญาครับถ้าคนสนใจอยากรับไปขายทำยังไงครับ
มานี่เลย
มาที่โรงงานพี่ญา
ใกล้ที่พี่ญาก็มาที่พี่ญา
อ่ะถ้าไม่ใกล้พี่ญาล่ะครับ
ไปหาเขาเลยสุดติ่งกระดิ่งแมว
เอาหมายถึงว่าพี่ญาเปิดโอกาสให้เจ้าของโรงงานสามารถทำส่ง้ได้
โอ ยพี่ญาน่ะไม่ได้ปิดกั้นเลยโอกาส คือเราอย่าไปปิดกั้นว่าเราต้องขายเจ้าเดียว
เอาง่ายว่าครั้งหนึ่งพี่ญาให้โอกาสในการมาเปิดตัวที่ร้านพี่ญาคนรุมแต่เมื่อวันหนึ่งที่เขาโตขึ้นแล้ว
ใช่ ใช่ เขาขอให้เขาทำให้มันดี
อ่าฮะ
ถ้าเขาทำให้ไม่ดีก็มาคอมเมนต์บอกพี่ญาด้วยว่าพี่ญาเดี๋ยวนี้เขาทำไม่ดีเลย
ครับ
พี่ญาก็รับฟังลูกเพจ
อืม ครับ
คนไหนที่ทำดีตั้งแต่แรกพอหลังๆมาทำไม่ดีไม่ได้อยู่นะ
ครับ
พี่ญาเป็นคนจริงแล้วก็เอาออกจริงๆ
ครับ ครับ
ไม่ได้คือเราไม่ได้อยากได้อะไรเราอยากให้เขาขายดี
ครับ
อยากให้เขารักษาคุณภาพที่เราตีน่ะเราตีเพื่อให้เขาได้ขายยืนยาวตลอดชีวิตแต่ถ้าเขาทำผิดกฎของพี่ญาก็คือว่า
ครับ
ครั้งแรกทำดีครั้งหลังลูกเพจคอมเมนต์มาว่าไม่ดีพี่ญาก็ต้องเอาออกอันนี้ต้องเคารพสิทธิ์
อืมครับ
เคารพลูกเพจพี่ญาด้วยเพราะพี่ญารักลูกเพจพี่ญามากนะลูกเพจว่ายังไงพี่ญาก็ต้องไปดูไปตรวจสอบให้
ครับ ครับ
ลูกค้าคือคนที่ตรวจสอบให้เรา
ครับ
ขอบคุณทุกคนเลยทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาบอกพี่ญาว่าพี่เดี๋ยวนี้เจ้านี้ทำไม่อร่อยเลยนะเดี๋ยวนี้เขาทำไม่ดีนะเราต้องฟังเขาเพราะเขาคือคนกิน
ครับ ครับ
คนกินน่ะเขาไม่โกหกเราหรอกนะถ้าให้อภัยครั้งแล้วครั้งเล่าคุณยังไม่ปรับปรุงคุณก็
ใช่
ไม่มีสิทธินั้นเลยเนาะ
ก็คือมาตั้งแต่วันแรกอร่อยยังไงต้องอร่อยอย่างนั้น
ครับ
ต้องอร่อยอย่างนั้นเรานะเราต้องฟังลูกค้าถึงแม้ว่าพี่ญาจะไม่ตรวจสอบแต่ลูกค้าพี่ญาตรวจสอบให้
ห้ามลด
ครับ
คือลูกค้าพี่ญาเนี่ยเขา จะตรวจสอบให้ทุกอย่างเลยนะ
แม้กระทั่งคนไม่จ่ายตังค์ยังตรวจสอบเลยครับ
ใช่ลูกค้าลูกเพจพี่ญาเนี่ยเขารักพี่ญาเขาอยากให้พี่ญาน่ะไม่เสียชื่อเสียงนะ
ครับ
เราให้เขากินยังไงตั้งแต่ต้นเราก็ต้องทำให้มันดีไม่ใช่ทำเพื่อพี่ญานะพี่ญาน่ะทำเพื่อตัวเขาเอง
ครับ
เพื่อที่เขาจะได้
ให้เขาได้มีความโตขึ้น
อยู่ได้ตลอดชีวิตนะขอบคุณมาก
ครับ
ไป
พี่ยาคะแต่ว่าสีมันนะคะมันออกส้มไปอยากให้มันเข้มกว่านี้เพราะว่าเวลาแกงแล้วเนื้อไก่อะค่ะ
แล้วหนูจะทำยังไงเข้มกว่านี้
ส้มแดง น่าจะออกทำ ไม่รู้ว่าพริกแกงแม่ค้าเขาทำยังไงอาจจะคั่วให้มันออกน้ำตาลกว่านี้ไหม
ให้มันเข้มกว่านี้
เออสีมันนะคะให้ออกน้ำตาล
ก็พริกไง พริกหนูอ่ะมันสีไม่สวยหนูไปเปลี่ยนตรงพริก
อ๋อไม่อันนี้กำลังจะบอกว่าของพริกแกงที่ร้านเรานะ
ก็รู้แล้วพริกมันไม่สวยสีมันก็ไม่แดง
เปลี่ยนยังไงอะมัสมั่น
เอาก็เปลี่ยนพริกเป็นดอกใหญ่ใส่เข้าไปสิมันจะได้สวย
อ๋ออันนี้คือเราผสมที่เราทำไปแล้วนะแต่เราจะบอกว่าของที่นี่เราอยากให้มันออกมาสีดำกว่านี้
อ๋ออยากให้ดำกว่านี้
อ่า
ก็ไม่มีอะไรมาก
มันออกส้มนะพี่ดาไอพี่ยา
ก็คือต้องเปลี่ยนสีพริกก็คือเปลี่ยนพริก จ้ะไปบอกเขาเลยให้เปลี่ยนพริกนะ มันไม่ได้ยาก
อ่า ชอบเราไปฝากเขาเล่าที่เราพี่ยา
ได้เขาบอกว่า
ความที่เราชอบคือความเผ็ดความหอม
อันเนี้ยคือลูกค้าตัวจริง
ค่ะ
ถามว่าสีนี้เอก
ความเผ็ดความหอมโอเคพี่ยา
โอเคไหมสีนี้พี่ยาว่าได้นะ
ก็ได้อยู่นะครับ
ได้นะ
ได้ครับ อันนี้คือเรา ผสม ถ้าเป็นของเขาจริงๆมันจะออกแดงส้มพี่ยา
แดงส้มก็ไปบอกเขาถ้าอยากให้มันออกแดงดำใช่ไหม
อ่า เออแดงดำ
ก็คั่วพริกให้มันนานกว่าเดิมมันไม่ได้ยากโอ้ไปบอกเขาเลย
เราถ้ากินโอ้อะมันหอมมาก
แต่สำหรับผมว่าสีนี้สวยนะ
อร่อยมาก พี่ญาว่าถ้าคือต้องคั่วพริกให้มันนานกว่าเดิมเดี๋ยวพี่ญาไปจัดการให้
อ่า ค่ะ
พี่ญาอะไรจัดการให้ได้ถ้าคนที่อยู่ในโรงงานพี่ญาถ้าคนไหนพี่ญาจัดการไม่ได้พี่ญาก็เชิญออก
แถมช้อนมาแล้วพี่ยาลองชิมให้หน่อยนะจะได้รู้ค่ะค่ะ
ได้โอเค เดี๋ยวไปชิมกันตรงนู้นมัสมั่นนะพริกแกงมัสมั่นที่ขายอยู่หน้าปาก
อ๋อพี่แกง ข้างเจ้านั้น
ใช่ เขาบอกว่าเขาอยากให้สีมันจัดกว่านี้นี่คือลูกค้า
ครับ อ๋อนี่คือลูกค้า
ซื้อพริกแกงไปแล้วบอกว่าเขาอยากให้สีมันจัดจ้านกว่านี้
เอาไอ้แกงมาให้ดูเลย
แล้วพี่ญาก็แก้ให้การโดยว่าให้เขาน่ะ ไปคั่วพริกให้มันเข้มกว่าเดิมแล้วมันก็จะสวย
ค่ะอยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ
นะ เดี๋ยวพี่ญาไปจัดการให้ไปขอบคุณมากที่มาคอมเมนต์นะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ยอดเนี่ยแสดงว่าเขารักเราจริง
เพราะว่าเราทำข้าวแกงค่ะแล้วเราก็ใช้ข้าวแกง
นะ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเราไปบอกเขาว่าให้เขาคั่วนานกว่าเดิมได้ไหมร้านป้าพะเยาเอาไป คือมีคนซื้อหนูกี่แพ็คแล้ว
ได้เรื่อยๆค่ะพี่ยาจ๋า
ทองแม่พะเยากับแม่ปลาทองวันนี้เขาจะมาดวลกันว่า ใครกันแน่ที่ปลาร้าอร่อยกว่า
น้ำปลาร้าสองแบรนด์
เนี่ยแบรนด์แม่พะเยาเขาอยากรู้ว่าเขาน่ะ อร่อยไหมน้ำปลาร้าเขาแต่พี่ญาบอกว่าให้ลูกค้าตัดสินใจ วันนี้เขาก็เลยมาตำแจก
ครับ
ถ้าคนไหนขายได้เยอะแสดงว่าคนนั้นชนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไหม ยอมรับไหม
ค่ะยอมรับสิคะ
แล้วเราก็ไปปรับปรุงน้ำปลาร้าเรา
ปรับปรุงได้แล้วเราก็มาขายต่อ
คือ พี่ญาไม่ได้เป็นคนตัดสินนะเนี่ยน้ำปลาร้าว่าเจ้าไหนอร่อยกว่ากันนะอันนี้แม่พะเยาเจ้าดั้งเดิมที่เคยมาขายก่อนหน้านั้น
ครับ
และอีกเจ้าหนึ่งคือแม่ประคอง
เจ้าเนี้ยออกมาขายที่ร้านพี่ญาก่อน
ใช่ขายก่อนแล้วเจ้านู้นพอมาทีหลังแต่
เขาคนเนี้ย
การที่ว่าเขาบอกว่าเขาอยากพิสูจน์ว่าเขาน่ะอร่อยนะ
ครับ
เขาน่ะไม่ได้ไม่อร่อยนะแต่เขาไม่เคยตำแจก
ครับ
เพราะเจ้านู้นเขาตำแจกทุกวันใช่ไหมเขาก็เลยขายดี
ใช่ครับ ครับ
เจ้านี้เขาก็เลยบอกว่าฉันก็จะตำแจกเหมือนกัน
ครับ
จะได้รู้ว่าของฉันมันก็อร่อยนะ
ครับ
แล้ววันนี้พี่ญาให้การเคารพการตัดสินใจของลูกค้าคือว่า ถ้าเจ้าไหนขายได้ยอดเยอะกว่า
ครับ
เจ้านั้นก็เป็นผู้ชนะโอเคไหมหนูยอมไหม
ยอมค่ะยอม
ถ้าหนูเดี๋ยวพี่ญาจะไปถามแคชเชียร์ว่าเจ้าไหนเยอะกว่า
ครับ
ตอนเย็นเพราะเขาจะรู้เลย
ว่ายอดใช้ขายได้เยอะกว่าอย่างเงี้ยเหรอครับ
แคชเชียร์แต่ว่าน้ำปลาร้าเจ้าไหนออกเยอะกว่านะไป
อันนี้ก็อยู่ความสามารถแม่พะเยา
พะเยา ถือไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ญาไปเช็คให้ข้างหน้า
ไม่บุญนะเนี่ยหนูได้เจอ ดูอย่างไรทองทัดเลย
เนี่ยของจริงไงป่ะ
ก็คือตอนนี้ นี่แม่พะเยามาแม่พะเยา
ครับ
กับแม่ประคอง
ครับผม
วันนี้เรา
เชิญครับ
แม่ประคองมาแม่ประคองมา
แม่ประคองมา
มายืนด้วยกัน
เราจะไม่ตัด
เราจับมือกันค่ะ
พี่ญาจะไม่ตัดสินเองวันนี้พี่ญาจะให้ลูกค้าตัดสินนะ
ครับ
วันนี้ถ้าเจ้าไหนขายได้เยอะกว่าแสดงว่าเจ้านั้นชนะ
จ้ะ
สู้กันไหม
สู้ค่ะ
สู้กันไหม
สู้ค่ะ
เดี๋ยวเรา ตอนเย็นเราจะไปสรุปกันว่าถามแคชเชียร์ว่าเจ้าไหนขายได้เยอะกว่ากันนะ
ครับผม
แล้วเราจะต้องยอมรับ
ครับ
แต่ถ้า
นักกีฬาเนาะเรา
คือถ้าใครชนะก็แล้วแต่ถ้าคุณยังสามัคคีกันคุณก็ยังได้อยู่โรงงานพี่ญา
ค้าขายด้วยกัน
ครับ
ใช่
แต่ถ้าคุณทะเลาะกันเนี่ยคุณจะไม่ได้อยู่ทั้งสองโรงงาน
ครับ
นะ
ครับ
โอเคไหม
นี่เป็นเด็กทั้งคนวันนี้
โอ้ยจับมือกันหน่อยโอเค
จับมือ อันนี้เป็นการแสดงสปิริตให้ดูว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นแม่ค้าน้ำปลาร้าเหมือนกัน
ใช่
เราก็จะไม่ทะเลาะกัน
ไม่ทะเลาะค่ะ
ครับ
แล้วเรามีอะไรเราก็จะบอกเพื่อนว่าเพื่อนต้องไปทำอย่างนี้นะมันถึงจะอร่อย
คุยกันตั้งแต่เช้าแล้ว
นะโอเคดีไหมล่ะ
เราแบ่งปันกัน
มันเป็นอะไรที่ดี
ก็พูดง่ายๆว่าเราได้ขายทั้งคู่แล้วก็แบ่งกัน
แบ่งกัน
ลูกค้าเยอะแยะแบ่งกัน
ครับ
แบ่งกันไป
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอลายเซ็น